อืมมาดูซิว่าฉันมีกี่ subscribe แล้วดูซิอ้าวทำไมหยิบไม่ได้หยิบสิทำไมหยิบไม่ได้หยิบโอ้โทรศัพท์เกือบพังแล้วเนี่ยหยิบสิหยิบสิมันลึกเกินไปใช่ไหมเนี่ยหยิบหน่อยว่าหยิบไม่ได้ก็อันนี้สิใช้เชือกแล้วกันอืมดูสิว่าฉันมีกี่ subscribe แล้วโอ้ฉันมีสิบเอ็ด subscribe แล้วเหรอเนี่ยโอ้มันเลยสิบมันเลยสิบ subscribe เลยนะเนี่ยทำไมมันเลยเร็วจังเลยก็อืมก็อ๋อโอ้ฉันมีฉันมีสิบเอ็ด subscribe แล้วนี่เย้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับสิบเอ็ด subscribe ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนก็ก็เดี๋ยวรอ คิว แอนด์ เอ แล้วกันนะครับผม คิว แอนด์ เอ ยังไม่มาเลยนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีคอมเมนต์เลยมีแค่คอมเมนต์คนเดียวเองครับผมที่ผมยังไม่ได้ทำ คิว แอนด์ เอ เย้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ก็พอแค่นี้แหละนะครับผมก็อันนี้ผมก็ทำโทรศัพท์ใหม่ด้วยใช่นะครับผมผมทำโทรศัพท์ใหม่ด้วยเย้เย้โอ้โหโทรศัพท์ระเบิดเลยรู้จะเย้จุดเอส subscribe แล้วเย้โอเคโทรศัพท์ระเบิดครับระเบิดเป็นนิวเคลียร์โทรศัพท์ระเบิดโอเคก็บ๊ายบายครับ